الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการศึกษาหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอัดดุรูซุนเยามียะห์ มินัสซุนะนิวัลอะห์กามิชชะรอียะห์เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนต่างๆในแต่ละวัน โดยอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยพูดถึงบทบัญญัติต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนังสือตำราเล่มนี้ก็เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนทั้งหมดสามร้อยสามสิบบทเรียนด้วยกันเพื่อเป็นการศึกษาเพื่อเป็นการสอน แก่ผู้ที่มาร่วมละหมาดในมัสยิด ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็เข้าสู่ในสาระประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อ และการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของการตั้งภาคีต่างๆและในรูปแบบต่างๆในวันนี้เราก็จะมาต่อในบทเรียนที่สิบเก้าในเรื่องของ ตะฮรีมุอิตยานินกุฮานวันมุนัจญิมีนวันอัรรอฟีน หัวข้อนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหัวข้อที่พูดถึงในเรื่องของการห้าม ในการไปหาหมอดูในการไปดู โชคชะตาต่างๆหรือไปดูนักไสยศาสตร์ไปดูนักหมอดูนักโหราศาสตร์ต่างๆเพื่อที่จะเสริมดวงต่างๆเพื่อที่จะ ทำนายโชคชะตาในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นเพื่อที่จะไปดูของที่หาย เพื่อที่จะให้หมอดูได้ดูว่าของ วางไว้อยู่ที่ไหนหรือว่าหายที่ไหนอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในบทเรียนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับอะไร หมอดูต่างๆหรือคนที่ทำนายทายทักต่างๆมักที่จะอะไร มักที่จะอ้างในเรื่องของสิ่งเร้นลับความรู้ที่เป็นสิ่งเร้นลับดังนั้นเนี่ย ใครที่อ้างตนว่ารู้ในสิ่งเร้นลับ หรือทำนายทายทักสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งรู้สิ่งที่ผ่านมาหรือ ทำนายทายทักสิ่งที่เป็นโชคชะตาต่างๆโชคลาภต่างๆหรือทำนายทายทักสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ขัดต่อหลักการอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ในสิ่งลี้ลับไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากุล จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดลายะละมุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์อัลฆอยบะอิลลัลลอฮุ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าไม่มีใครล่วงรู้ ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่บนชั้นฟ้าต่างๆและแผ่นดิน ในความรู้ที่เป็นสิ่งลี้ลับเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในซูเราะตุนนัมองค์การที่หกสิบห้า ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านนบีหรือบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครล่วงรู้ เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกทรงเป็นวะฮยูทรงแจ้งให้กับพวกเขา ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษบทหนึ่ง ที่รายงานจากบรรดา ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันอะตาอัรรอฟันใครก็ตามที่ไปหาหมอดูหรือไปหาคนที่ทำนายทายทักต่างๆโชคชะตาต่างๆหรืออนาคตต่างๆฟะซะอะละฮูอันชัยอินลัมตุกบัลละฮูศอลาตุนอัรบะอีนะไลละห์ และถาม หมอดูต่างๆในสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตนต้องการ การละหมาดของเขาก็จะไม่ถูกตอบรับเป็นเวลา สี่สิบคืนด้วยกัน หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษสองสองสามศูนย์ ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีหะดีษหลายต่อหลายหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สำทับ ถึง คนที่ไปหาหมอดูคนที่ไปหาโชคชะตาต่างๆคนที่ไปเสริมโชคลาภต่างๆหรือไปหานักโหราศาสตร์ต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากเช่นเดียวกันนักโหราศาสตร์เนี่ยมักที่จะใช้อะไร ใช้หมู่ดาวต่างๆใช้โหราศาสตร์ต่างๆวงโคจรต่างๆเพื่อที่จะทำนายทายทักถึงโชคชะตาต่างๆลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันอาตากาฮินัน ฟะซัดดะกะฮูบิมายะกูลใครก็ตามที่มาหาหมอดู และเขาเชื่อในสิ่งที่หมอดูนั้นทำนายทายทัก เอาอาตาอิมรออะตะฮูฮาอิดอนเอาอาตาอิมรออะตะฮูฟีดูบุริฮา หรือใครก็ตาม ที่มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาในขณะที่นางนั้นมีประจำเดือน หรือ มีเพศสัมพันธ์กับนาง ใน ช่องทวารหนักของนาง ฟะกอดบะรีอะมิมมาอุงซิละอาลามุฮัมมัดิน ใครที่กระทำเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านนบีได้กล่าวว่า ดังนั้น ฉันจะไม่ขอเกี่ยวข้องในสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่สำทับอย่างรุนแรงสำหรับคนที่มีพฤติกรรมทั้งสามอย่าง อยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษสามเก้าศูนย์สี่ ท่านอัลบานีได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นเป็นสายรายงานที่ถูกต้องอยู่ในหนังสืออัลมิชกาตเล่มที่สองหน้าที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษที่รายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ท่านหญิงอาอิชะห์ได้กล่าวว่าซะอะลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุนาซุน อานินกุฮาน ผู้คนเนี่ยมักที่จะถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบรรดาหมอดูต่างๆท่านนบีได้ตอบว่าไลซูบิชัยอินพวกเขาไม่มีอะไรเลยไม่มีความจริงอะไรเลย ฟะกาลูอินนะฮุมยุฮัดดิซูนะอะฮยานันบิชัยอิฟะยะกูนฮักกัน บรรดาเหล่าซอฮาบะห์เนี่ยได้ตอบแก่ท่านนบีว่าแท้จริงบรรดาหมอดูเหล่านั้นเนี่ยพวกเขาได้ พูดคุยได้แจ้งให้แก่พวกเราบางครั้งบางคราวสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริง ฟะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตินกันกะลิมะตุมินันฮักกิ ยักตอฟูฮาอันจินนุฟะยะกุรุฮาอัยยุนกีฮาฟีอุซุนิวะลียิฮิฟะยัคลิตูนะมะอะฮา มิอะตะกัสบะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แจ้งให้กับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าคำพูดเหล่านั้นที่เป็นจริง จิน ที่เรานั้นมองไม่เห็นมักที่จะไปลักลอบฟังวะฮยูจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนชั้นฟ้า เมื่อเวลาอะไร เมื่อเวลามีการให้วะฮยูแก่เหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ต่างๆก็ต่างคนต่างแจกจ่ายงาน และเหล่าจินพี่น้องผู้ที่มีหมาชัยฏอนมักที่จะไปลักลอบ นำข่าวข่าวเหล่านั้นและโยนให้กับ คนที่เป็นสหายของพวกเขานั่นก็คือมนุษย์หมอดูต่างๆเพื่อที่กระซิบกระซาบในหูของ บรรดาหมอดู ฟะยัคลีตูนะมะฮะ เหล่าจินเหล่านั้นหรือชัยฏอนเหล่านั้นเนี่ยมักที่จะปะปนด้วยกับอะไรความเท็จมากมายมากถึงหนึ่งร้อยความเท็จ ไม่เป็นความจริงเลยพี่น้องผู้ที่มีหมานบางครั้งอาจจะมีความจริงสักหนึ่งความจริง แต่ที่เหลือความเท็จทั้งนั้นด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีหมาน หะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษของอิหม่ามอัลบุคอรี ห้าเจ็ดหกสองและในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมสองสองสองแปด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดูการอธิบายของท่านเชคท่านเชคได้กล่าวว่าอะไรอันฆอยบุมินันอูมูริลลตีอิคตัศลลอฮุบิฮานัฟซะห์ ความรู้ในสิ่งเร้นลับเนี่ยถือเป็นเรื่องหนึ่ง กิจการงานต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสงวน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสงวนเฉพาะเจาะจงสำหรับพระองค์ วะอัคบารอันนะฮูลายะละมุฮาฆอยรฮูวะลามะละกุนมุกรบุนวะลานบียุนมุรซัน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแจ้งในโองการที่ผมนั้นหยิบได้หยิบยกเมื่อสักครู่ไม่มีใครล่วงรู้ เรื่องต่างๆที่เป็นสิ่งเร้นลับได้ อื่นจากพระองค์ไม่ว่าจะเป็นมาลักที่อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือนบีที่ถูกส่ง ฟะมานิดดะอาอิลมัลฆอยบิฟะฮุวะกาฮินุนใครก็ตามที่อ้างว่าตนนั้นรู้ สิ่งเร้นลับ เขาคือหมอดู ที่โกหกฟะอินซอดะกออะฮยานันถึงแม้ว่าหมอดูเหล่านั้นอาจจะทำนายทายทักถูกต้องบ้าง และวะลายายูซุสุอาลูฮู อวิสซะฮาบุอิลัยฮิไม่อนุญาตในการถามหมอดูไม่อนุญาตในการไปหาหมอดู ใครก็ตามวะมานิดดะอาอิลมันฆอยบเอาอิอ์ตะกอดะอันนะมัคลูกันยะละมุลฆอยบฟะฮุวะกาฟิรุนลิอันนะฮูมุกัซซิบุนลิลกุรอานิวัสซุนนะห์ ท่านเชคได้กล่าวว่าใครก็ตามที่เชื่อว่าแท้จริงสิ่งถูกสร้างหนึ่งสิ่งถูกสร้างได้ รู้สิ่งเร้นลับ เขาได้ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากปฏิเสธต่ออัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในลงไปดูในประเด็นที่บรรดานักวิชาการในฟัตวาอยู่ในหนังสือฟัตวาของละจนะดาอิมะฮ์ลินอิฟตา เล่มที่หนึ่งหน้าที่สี่ร้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเรามาดูเกร็ดความรู้ใน บทที่สิบเก้าท่านเชคได้สรุปอยู่ สามเรื่องด้วยกัน เกร็ดความรู้ที่หนึ่งตะฮรีมุอิตยานินกุฮานวันอัรรอฟีนวะฮุมมัยยัดดะอีอิลมัลฆอยบ วะมะริฟะตะมากานะเอามายะกูนมาซยะกูน สาระประเด็นที่หนึ่งห้ามไปหาหมอดูหรือคนที่ทำนายทายทักโชคชะตาต่างๆเพราะเนื่องจากว่าพวกเขานั้น อ้างถึง สิ่งเร้นลับอ้างถึงความรู้ที่เป็นสิ่งเร้นลับ หรือ อ้างว่าตนเองนั้นรู้ในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นผ่านมาและรู้สิ่งที่จะ เกิดขึ้นหลังจากนั้น หมายถึงเป็นการทำนายทายทักนั่นเองสาระประเด็นที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนันกาฮินะวันอัรรอฟ กดยัสดูกูฟีกะลิมะตินวาฮิดะตินวะลายัคลิตูฮะ บิมิอะตีกัซบะห์ แท้จริงหมอดูหรือคนที่ทำนายทายทักชะตาต่างๆอาจจะพูดจริง ในคำพูดหนึ่งคำพูดใด แต่ คำพูดของพวกเขาเหล่านั้นปะปนด้วยกับความชั่วความเท็จหนึ่งร้อยกว่าความเท็จคิดดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน และสาระประเด็นเกร็ดความรู้ที่สามนั่นก็คือยะดะคูลูฟินกะฮานะ วัตตันจีมายุซัมมาบิกิรออะตินกัฟวะกิรออะตินฟันจานวะอับรอจินฮัส ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสาระประเด็นเหล่านี้ บางครั้ง มันเกี่ยวข้องกับหลายๆประเด็น ในเรื่องของการไปหาหมอดูเช่นอะไรบ้างพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการไปหาหมอดูการทำนายทายทักโชคชะตาโหราศาสตร์ต่างๆมันเข้าไป หลายต่อหลายด้านหลายต่อหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการอะไรการสับไพ่เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการสับไพ่ทำนายทายทักโชคชะตาโชคลาภต่างๆการเสี่ยงติ้วการใช้ไม้ต่างๆเพื่อที่จะเคาะเคาะว่ามีอะไรหลุดออกมาแล้วก็อ่าน ข้อความถ้อยคำต่างๆเหล่านี้เยอะมากพี่น้องผู้ที่มีมาในสื่อโซเชียลในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆมากมายการอ่านไพ่ยิปซีการอ่านตำรา พุทธคุณต่างๆการเสริมดวงต่างๆปฏิทินโหราศาสตร์ไทยปฏิทินโหราศาสตร์ของประเทศนู้นประเทศนี้เยอะมากพี่น้องผู้ที่มีมาสิ่งเหล่านี้มันขัดต่อหลักการศาสนาการไปดูโชคลาภโชคชะตาการไปอ่านไพ่ยิปซีการไปทำนายทายทักสิบสองราศีการทำนายทายทักด้วยกับลูกเต๋ามากมายพี่น้องผู้ที่มีหมานสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาขัดต่อหลักความเชื่อนี่เยอะมากดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องถอยจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องไม่ไปหาหมอดูไม่อ่าน ไม่ไปค้นคว้า เรื่องเหล่านี้เว้นแต่นักวิชาการความรู้เท่านั้นที่พวกเขาสามารถที่จะอะไร ไปเช็คดูว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นยังไงและไป ห้ามปรามไปอะไรตักเตือน สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะไปได้เฉพาะสำหรับคนที่มีความรู้เท่านั้นบรรดานักวิชาการอนุญาตหากไปเสาะดูว่าการกระทำของพวกเขาเป็นยังไงบ้างผิดต่อหลักการศาสนาไหมแต่ปุถุชนคนธรรมดาที่ไม่มีความรู้พี่น้องห้ามเพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีหมานการไปหาหมอดู สิ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากแค่เพียงไปหาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงตอบรับการงานในเรื่องของการละหมาดสี่สิบคืนด้วยกันดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีหมานใครก็ตามที่ไปเชื่ออีก ไปเชื่อในสิ่งที่พวกเขากล่าวเนี่ย เท่ากับว่าเขานั้นได้ปฏิเสธในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับทุกคนหาก เราไม่ได้สนใจในประเด็นเหล่านี้เพราะเนื่องจากว่าสื่อต่างๆมากมายที่อยู่ในโซเชียลสื่อต่างๆมากมายที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนในเรื่องของประเด็นเหล่านี้เนี่ยอาจจะพลาดพลั้งไป ไปอะไรเขาเรียกว่าไปสนใจกับสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในบทเรียนที่ยี่สิบในเรื่องของอะไรอัสซิฮรุวัตตัรฮีบุมินฮู ในเรื่องของไสยศาสตร์ต่างๆแล้วก็ความน่าสะพรึงกลัวของไสยศาสตร์ที่มีบทบัญญัติพูดถึง โดยมีการสำทับอย่างรุนแรงมากในเรื่องของฮุกกลมของคนที่อะไร ทำไสยศาสตร์ก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ฝากติดตามในตอนต่อไปก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์